กดดันนะพี่ไหวชิว อุ้ย
ระดับมาสเตอร์ระดับแรงเกียร์
เมื่อ เอ็นดีพีพี สไนท็อป ยี่สิบสาม ของประเทศไทย สุ่มแชทโลกไปเล่นและพาน้องๆที่อยู่ rank Plat และ rank Diamond กดไปเจอ rank Grand ร้อยดาวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
เรียกพี่เลยมันดูแก่โอ้
เรียกป้า
เอ้ยไม่ไม่เอาเขาได้ไหมอ่ะคือเขาตึงเกินไปอ่ะ กลัวกลัวเจอคนตึงอ่ะ
มันไม่เกี่ยวพี่
อ้าว เขาตึงเกินไปเปล่า
กดเลยพี่กดเลยผมอยากเล่น
เขาจะเล่นไหมก่อน
น่าจะเล่นนะพี่เขาไม่ออกเนี่ย
อืมมันมันมันสนับสนุนไม่ได้แล้วนะ
เชื่อผมดิพี่
เออลองกดก็ได้เล่นด้วยเอาโอเค แต่พาลมนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คนแรกนะที่เล่นด้วยเยอะ
เปิดมาเกมแรกก็โดนเลยนะครับผมก็อย่างว่านะครับผม rank เอา Diamond มาเล่นกับ rank Grand นะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกแต่ว่าผมอยากเล่นกับน้องๆเขาไง
ไม่บางทีอะมันก็ว่าไม่ได้หรอกเพราะเกมนี้มันอยู่ดีมันก็มีเกาะสะท้อนแล้วอะ
และเกมแรกก็แพ้ไปนะครับผมบอกเลยนะครับว่าระดับ เอ็นดีพีพี อ่ะให้นำเยอะสุดแค่สามเกมพอเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าครบสามเกมแล้วจะเป็นยังไงรอ เอ็นดีพีพี ได้จับสไนก่อนเถอะ
มันไม่ใช่ซ้ายด้วยนะแต่ว่าเราไม่ได้
โดนไปสามศูนย์แต่ เอ็นดี พี พี ก็ได้จับสไนจนได้ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่า เอ็น ดี พี พีได้จับสไนเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ซื้อแต่ว่าเขาจะซ้ำศพไหม อันเนี้ยเนี่ยข้างหน้าหนู น่ะ มีมีแบกอยู่คนเดียวเนี่ย โหไม่แปลกอะ damage ร้อยกว่า
โอ้ย อุ้ย
เขาเล่นตึงอยู่แล้วมาสเตอร์
อุ้ย
แพ้ไม่แพ้ไม่เป็นไรนะตรงเนี้ยไม่ตี
กดไลค์ให้เลยพี่ อุ้ย อุ้ย
เต็มที่
ความหวังในหมู่บ้าน
ได้
ไม่ต้องกดดันนะพี่ไหวชิว อุ้ย
ระดับมาสเตอร์ระดับแรงเกียร์ ห้า
โอ้ my god
เนี่ยอย่างตึงเลยพี่
ทำไงอยากตึงแบบเขาบ้างอะแต่ทำได้แค่แบบ น้องไม่ถึงสองร้อยโลวันเนี้ย ไม่ถึง โอ้ยโอ้ย ทำไมนะเมทไม่ถึงสองร้อยวะโอ้ยเศร้า